เมนูที่เราจะทำวันนี้คล้ายหมูหวานครับ แต่ว่าเราจะใช้ไก่แทน วัตถุดิบที่ใช้ก็ได้แก่ เนื้ออกไก่ 3 ขีด หัวหอมใหญ่ 1 หัว กระเทียม 1 หัว ซอสผัด ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ขั้นแรกให้เราเตรียมวัตถุดิบกันก่อน ให้เราหั่นไก่เป็นชิ้นพอประมาณ ไม่ต้องบางมากนะครับ เพราะว่าเวลาผัดเนื้อไก่มันจะหดตัวลงไปอีก ต่อไปหั่นหัวหอมใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ
ก็ได้
จากนั้นก็บุบกระเทียม และสับให้ละเอียด คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำกัน นำน้ำมันใส่กระทะพอประมาณ พอน้ำมันร้อนก็กระเทียมที่สับใส่ลงไปผัด
ใช่
พอกระเทียมเหลืองและมีกลิ่นหอมแล้ว ก็ให้ใส่เนื้อไก่ตามลงไป ตามต่อด้วยซอสผัดพอประมาณ
ใส่ปรุงรส
แล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อช่วยเพิ่มสีสันให้กับเนื้อไก่นะครับ
ใส่ซอส
ผัดต่อไปเรื่อยๆ สังเกตดูน้ำในเนื้อไก่จะเริ่มออกมานะครับ เมื่อไก่เริ่มสุก
ไก่เริ่ม
ก็จะใส่หัวหอมใหญ่ที่เราหั่นตามลงไป
แล้วก็จะปรุงรส
ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายอีก1ช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดไก่ของเราจะมีรสหวานนำและเค็มตาม ก็เลยใส่น้ำตาลมากกว่าปกติหน่อย ผัดคลุกเคล้าต่อไปอีกเล็กน้อยจนเห็นว่าหัวหอมสุก เท่านี้ไก่หวานของเราก็เสร็จแล้วครับ ลองไปทำกันดูนะ